รถตู้หน้ายาวหลังคาสูงนะครับ ตัวนี้ก็มาในรูปแบบปี สองพันสิบเก้า เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เครื่อง สองจุดแปด ฮะ หน้ายาวหลังคาสูงแบบนี้เลยนะ แล้วก็มาเป็นสีบรอนซ์เงินยกล็อตนะ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะฮะ หรือใครนะครับอยากจะเข้ามานะครับ อยู่ข้างไบเทคบางนาฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ข้างไบเทคบางนา ใกล้ๆกับสี่แยกบางนานะครับ พาดูรถได้อะไรได้นะครับ ติดต่อมาได้เลย ผมออฟภาวัตนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะ แบบนี้เราจะคัดรถสวยรถดีไว้ให้นะสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาเลือกก่อนได้ก่อนนะครับ นี่เลยฮะ สต็อกรถเรานะฮะ แบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกแถวหนึ่งนะ ก็เรียกได้ว่าเข้ามาเยอะที่สุดนะสำหรับค่ายคอมพิวเตอร์นะครับโตโยต้านะนี่เลยฮะ เราจะพาดูแบบนี้มาที่เดียวสามารถดูรถได้เป็นร้อยคันนะนี่ปุ๊บ นะฮะนี่คือกลุ่มรถตู้นะฮะแถวต่อไปก็มีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นะ แบบนี้เลยนะครับเป็นเครื่อง สองจุดแปด ครับนะราคาเริ่มต้นประมาณสักเลขแปดนะฮะแปดจนถึงเก้านะครับก็มาเลือกว่าอยากได้รถแบบไหนทะเบียนอะไรนะครับสามารถติดต่อตามเบอร์ใต้คลิปได้เลยสวัสดีครับ